แต่งกินเด้อยวหมอนหน่ออืออาต่อจเหียนะยังจังใกล้นะใกล้โอ้โหอ่อนทอารกขึงนั่นเท่นอ่ะคัวกกะลำกัะตินหมูกับเห็ดขิมคัวกับหน่อไม้กระชงกระต๊ ำลังแต่งนอเหยียดตัวนองแต่งนอต่งโอ้แต่งกินแต่งนออร่อยอร่อยเนื้อเศษเศษเต่งกินองตีจุดเจกตมกตนอท่านนะปอบดด้วยตองมาใยังเรามอเ้นเียู้ กากๆนีน่นนนนนนบ้าเสียใจนึกตั้งสจเป็นคักๆออนึกคืนนี้แต่งกิเซบเซอร่อยอร่อยอร่อยใส่เกลือใส่งงคักชุบบอืมตักแทบก้บ้านีเ้เลยตอกกุ้ปาเสียเอ้ตน้นทิงตงโอ้ย ใส่เกลือไปงวกคักรอยนี้ครัวของกระเทียมยื๊๊๊อ้ามนขเนื้อติ้มแล้วแบบนี้เ้้เ้าอ้่แบบนีต้ลตัวเนกัน ออตาตับของยกคือนะอยหรอกระลำเลยนี่นะเนื้อโคตินกับกะลำเสร็มเต็จตินนึกคื้นี่อร่อยอร่อยกินเบ็ดขค้ลวงขค้ลวงขคลวงโรลขวม พอมแบบบรรนอกบรรนอกนะแต่งอาหารเบ็บัรนอกกินคนบัรนอกเนาะอืมคนบัรนอกเราแต่งเบ็แบัรนอกกินใส่เกลือแป้งนัวเราก็นั้วสิ้นกะดำนอกไม้กะเห็ดขิมอืมเราก็แซ่บแส่บแล้วอนี้ประทาไปใส่ขนกขนุประทาไปใส่ซอกห่อซอกหอยปใส่ด้วยอันนี้นะผมเคยกินกินแต่เกลือแป้งนัวฮะ โอ้หน่อไม้ละมันโอ้หน่อไม้มบบ้มเลยพอวยังเดียวดิบๆเลยหน่อไม้หวานี้นะสุดนีดเหียมาเตสิว่า่สาสลงเลยตสลัไ,ส,ไกกลส้แล้วบารนี่นังสลัมลงเลย กี okay, the Ooh, so who, ่เหล่า้หอมม่สุกแล้วสุกแล้วโอ้ชอบปลาลูขวนตวดๆนี่นะหอมเอาแท่ว่าบัตนี้นะเซฟหลายเซฟหลายบัตนี้นะเกี๊ยมเด้อหาประทานอาหารหรือว่ากินเข้าวนมหมอนอกปเนียเนื้อหมอนมมันอร่อยอร่อยจัดเกี็บแล้วจุนนอนรอซะหนึ่ง เราเดอกกี๋เลลูตัดใส่ถ้วยแล้วหอมหอมเสพเสพควนไม่สิ้นหมูกลำเห็ดขิมปุ่นเดียวเป็นโค้รวมเสพเสพปาตามองเจะให้รู้นิดน้อยสุดละมองเน่ย เคียมกินข้าวทำกันเ,เด้ออือหือจว๊ัว,ว,ว,วเขาเซ็บเซ็บเขาหุ่มหุ่มเขาเขาเจ้าอันนี้นะ่ะเขาเจ้าเขาห่าเด้อไปกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องไปจับตัวเป็นนอนเรือนอนหมอเรือ กินขาแล้วบานินามาเด้อกินขานํำเดียวนม่หมอคากามหมอนอถ้าเกิดจะไปใช่ก็ถึงการฉัปลยหมอนอมอตัวเพทีกิีเขอได้เทียเออน่อหมอนึงคาตะับ

嗯有有嗯、不长开油锅，holm, 要不长开油了，长点那劲好，没事干那不。那劲好，又能干那不。啊，好啊，好，就是。毛多他妈放很切了，毛多那。那差不多 chắc là do sổ chắc là do vậy chắc xem lại vậy chắc không nó vậy chắc là là nó vậy <laughs> เด็กคงคิดฮะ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 ฮย

Bạn nói sắp em ăn mày đang mày tụi mình Thì mày mày ít mày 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 mày

lúa ta làm nó nó bỏ giàn hơn ừ. Cứ ý nó để ta kiếm cái bài vợ, ở lúc cái hồi rồi, đã phải lo cứ lo, cứ ý nó ở không được thì cho nó đi lúc cái hồi xưa đã phải nhớ nó rồi. nhớ này chỉ ba cái gì, hai giặt, chén nọ. chỉ ba gì, đó. còn thêm nó chỉ muốn một lần nó đến như vậy. nhưng mà con cua, to rồi mà, chén mua món nào mà chén sả nó.

只能一块块弄，你得学那，你，咱劳动队那嘛，没得学人家的嘛。啊，那、嗯、咱卡狗是狗，狗是狗，他老是摸袋子，现在他除了摸，他妈，也学摸袋子，没得法了。我们朋友卡是啷个哟？哎。 ที่ไลหน่อตัวล่ใหญ่ยใหญ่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 อไรนี่ยอะไรเนี่ยแม่ปังแม่อใ่ไหมบุ๊เจลี้ย่่นี่ต้องตลีครับารกหนตี

也到退休后啊。人到年龄，我根本就打不落来嘞。也到退休前，那没得退休那样现在有些很难，什么活动，这个太累，什么又做什么肥肥一些东西，这个招不来人嘞。不晓得在那装这种东西啊。奶奶在你跟拜。奶奶在你跟拜。连布都没有，现在什么都不合适。